สวัสดีครับ ช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official ครับมาพบกันตอนเช้าๆครับพี่น้องอากาศเย็นสบายครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านแคนเนาะพี่น้องเนาะบ้านแคนครับ บ้านแคน อำเภอสนมครับ จังหวัดสุรินทร์ครับ ทีมงานกำลังเก็บข่าวเก็บของครับผมครับเก็บสิ่งของครับ ตอนนี้ทีมรถบัสอาจารย์นักดนตรี ครับ ก็เตรียมครับพร้อมที่จะเดินทางครับผม พร้อมที่จะเดินทางแล้วครับ วันนี้ถ้าเราเดินทางไปที่อำเภอประทายครับ อำเภอประทาย อำเภอประทาย ครับจังหวัดโคราชครับเรามีงานที่โคราช เรามีงานอยู่โคราชด้วยพี่น้อง ครับรถบัสทีมรถบัสครับ กำลังเตรียมตัวที่จะเดินทาง กำลังเตรียมตัวที่จะเดินทาง ศิลปินเพิ่นก็พร้อมเดินทางเหมือนกัน มาส่งศิลปินกันครับผม มาดูศิลปินพร้อมเดินทาง มีรถปันปัน เฮ้ย
จะใช่ข้างไหล เสียในไฟใน
โอ้ยแม่นบ่
เต็มเลยเนาะ
ของหลาย
ต้มบ่หลายแต่ก็หลายคือเอา
เออของหลาย รถบ้านสมวิมลชัย
เอาไปได้ยังเลยเอา ของมาแต่ ไปได้ยังเลย กระเป๋า ที่ของซีได้นี่เขามีไฟ ไฟ เออ
รถลาแห้งครับพี่น้องศิลปินเฮารถ สิบ่เกือบ30คันพุ่นเนาะพี่น้องประมาณ30คัน
อะไรวะ กระทะอีหยัง นางอะไรวะถามไปแล้วก็ไม่ตอบ ไปหานี่นั่งอยู่นี่ไปอธิบายไปอธิบาย
ลงพ้นออกแล้วค่ะ
ไปเลย
โทรหาเราทางเฟซเอาหรอกพี่ออน
จ้า
เบอร์สัมผัส
นั่งอยู่นี่นั่งอยู่นี่
โทรหาน้อง
อะไรถอยเลยถอยเลย
พ่อโก้คะเดี๋ยวเจอกันเย็นนี้ค่ะ
ครับผม
ด้วยถอยหน่อยดู
ดูพี่เขาอยู่ข้างหลัง
เอามามีให้ยืมนะจริงสาระ
ว้ายไปไหนกระเป๋าเดินทางดีแท้
จับได้เหรอใหญ่ ใหญ่เลยจ้า
มัน10 นาทีแล้วครับพอแล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย
วันแรกมีเลนมาทุ่มมาเด้ออย่าทำลายน้องมาทุ่มมาเลยเด้อขายอยู่ ขายได้เงินได้ดี
แต่ว่ามัน
ใช่รถไม่ได้
ซิกริต
ใช่
มันเป็นซิกริต
คืนนี้เจอกันค่ะ
คืนนี้เจอกัน
ข่าวจุนมานี่กันน่ามาทุ่มมากค่ะ
อยู่ที่ประทาย
จำบทแต่ของกู
มึงเจอเนี่ยอีปทุมมามึง
เจอนะคะพี่เอา
ไม่ยี่ซูเสียวขึ้น แล้วอย่าโทษนี่นะเพราะว่านี่เล่นเรื่องไหนนี่ก็เป็นโกงนะ นี่กินกลางตลอดตัวค่ะ
เธอน่ะมันสมควรจะเป็นแม่เท้าคนเท้าคนนมไปหมด เท่ากับเท่าเหี้ยวเต็มเต็มที่จะว่าเป็นแต่อย่างจังซี่
โอ้ยแล้วมึงอยู่ของหยุดมาแต่เนอะจิ๋วบายตะ
ต้องพระเอกนางเอกมันคุยกันพี่น้อง
มันเป็นการแสดง
โกบ่ได้บรรยายเด้อ
พี่น้องพ่อกันไปแรกอยู่อำเภอประทายโคราชเด้อพ่อกันรับเรื่อง
เรื่องจำปา
ปาซีต้นจะบอกซื้อเรื่องก็ไม่ได้
โอเคค่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะ
คิ้วเป็นไรอ่ะ
อันนี้จะปรับปิดเด้อ
ไม่ใช้ไม่
กดปิดไม่ลงปิดให้
นี่แล้วเชื่อมเป็นอะไร ลืมออก
ตัวเนี้ยเทวดา
บ๊ายบาย
สาธุนะลูกแก้ววิเศษจัดการพระเอกวัดศิวดล
อะไร มันคิดว่าเหมือนของฝันไปไม่ได้ทำเอา ผมจะรีวิววันนี้ เราไปดูน้ำกันที่บอกว่า
ศิลปินกำลังทยอยเดินทางพี่น้อง ปลายทางก็คือบางคนก็ไปนอนรีสอร์ทอยู่ใกล้ๆงานนะครับใกล้ๆประทายครับ บางคนก็ มีรถบ้านอยู่สองคนครับมีต้นวิมลชัยกับฮอตดี ต้นวิมลชัย ไปแล้ว อันนี้รถบัสครับ พี่หนวดครับของครับยก ครบเป็นคนขับให้ ผมกับพุ่นละครับ2 โมงกว่าๆพุ่นละพี่น้อง เราจะได้เดินทาง ลูก เก็บสิ่งเก็บของเรียบร้อยเราจะได้เดินทาง ผู้ใดได้บีบเตะปิกปิกปักปัก อัปเดตการเดินทางของทีมงานศิลปิน ครับผมแล้วก็ ทีมรถบัสเนาะพี่น้องเนาะเดินทางวันนี้ที่โคราชครับ อำเภอประทายนะพี่น้องเนาะ ขอบคุณความฮักความแพงที่ติดตามช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official ครับ อย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดติดตาม ท่านที่มา เข้ามาใหม่มาเบิ่งคลิปใหม่เนาะพี่น้องเนาะ กดติดตามกด Subscribe นะครับกดที่สำคัญคืออย่าลืมกดกระดิ่งครับ แจ้งเตือนสิบ่ได้พลาดคลิปแต่ละคลิปเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าคันอัปปุ๊บคันกดติดตามไอ้กดกระดิ่งนี่มันสิเวลาผมอัปแล้วผมเผยแพร่เนี่ย มันจะเด้งเตือนเลยว่า คลิปผมไปเผยแพร่นะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับขอบคุณทุกคนมาแพง สวัสดีปีใหม่ทุกคนเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยสวัสดีครับ